วันนี้มา พบกับ Nissan NV ปี 2000 เอ้ยใช่ไหมวะ รถอายุประมาณ 20 ปีครับ นี่นะ ล้อขอบสวยๆเลย แต่ขอบมีเบียด นี่นะครับตามนี้ไฟทงไฟท้ายเดิม เดิมเดิมเดิม ทะเบียนตามนี้ นะครับ นี่มีสติ๊กเกอร์กลุ่มออนไลน์ NV มีเสริมนิดหน่อย แล้วฝั่งนี้เดิมเดิมจอดข้างทางขยะสกปรกหน่อย ตรึบ นะครับ สีทำมาใหม่ยังถือว่า ตีไป 90% เลย หลังคาเดิมๆไม่มีผุไม่มีอะไรเลย มาดูข้างในกัน ข้างในตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ไว้ละ นี่นะ เสริมนิดหน่อยครับ นอกนั้นก็เดิมแทบทั้งหมด นะนี่พวงมาลัยเดิมปอกใหม่ นี่เดิมเดิมหลังคายังสวยๆอยู่เลย เดิมหมดเลยนี่นะ อันนี้ก็เสริมนิดหน่อยส่วนเครื่องเสียงเนี่ยของเดิมยังอยู่อันนี้ผมใส่เป็นบลูทูธทำเล่นๆครับอยากได้ก็ ใส่ของเดิมได้เป็นเกียร์ออโต้ สภาพนี้ถือว่าหายากนะ พูดถึงว่ารถ20 ปีแล้วยังคือผมเก็บมาประมาณหนึ่งแล้วแหละ เนี่ยอันนี้เบาะก็ยังเดิมไฟใส่ใหม่เป็น LED สว่างมากถ้าจะใส่ของเดิมก็ Lazada ได้ 200-300 ก็เอามาใส่ได้ครับเนี่ย ตึบกระจกเดิมหมดเปิดปิดได้ปกติ นะ ประตูก็ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเปิดปิดกระจกไฟฟ้ามีหมดทุกอย่างออปชั่นใส่ให้หมดแล้ว ลำโพงอาจจะต้องไปไล่หน่อยคอยดูว่ามันจะ มีขาดมีอะไรตรงไหนไหมส่วนพวกนี้เดิมหมดทุกอย่างทุกอย่างเลย นะ ประมาณนี้ครับ นะ จะให้ดูเต็มๆคัน ก่อนจะหมดคลิป อันนี้เต็มคันนะ ดูด้านหน้ากัน ไฟใส่มาใหม่ ชึบ นะครับ แค่นี้นะ